สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เนื่องจากอยากได้เฟอร์นิเจอร์ เป็นชั้นวางทีวี ตอนนี้ก็เลยสั่งชั้นวางทีวีมา 1 ชุดนะครับ ซึ่งทุกวันนี้สามารถหาสั่งซื้อได้ง่าย อย่างชุดในคลิปนี้นะครับ ก็ได้สั่งซื้อมาจากแอปตัว L สีม่วงนะครับ ซึ่งมีให้เลือกเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดและการประกอบแบบง่ายๆกันนะครับสำหรับตัวชั้นวางนะครับ ใช้ไม้จริง ซึ่งจะเป็นไม้ยางพาราประสานนะครับ ความหนาของแผ่นไม้จะอยู่ที่ 15 มิลครับ ส่วนความยาวของตัวชั้นวาง มีให้เลือก 2 ขนาด จะมี 180 เซนแล้วก็ 150 เซนครับ ในส่วนที่สั่งมานะครับ จะเป็นความยาว 150 เซน เดี๋ยวเรามาดูความยาวจากการวัดกันนะครับ นี่ครับ 150 เซนพอดี ทีนี้เรามาดูความสูงเฉพาะของตัวชั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งขา ระยะด้านล่างของฐานที่เห็นเป็นช่องว่างนะครับ จะอยู่ที่5 เซนติเมตร ทีนี้ความสูงเฉพาะของตัวชั้นนะครับ อยู่ที่ 26 เซนติเมตรครับ ทีนี้มาดูความกว้างของช่องแต่ละช่องนะครับ ซึ่งจะวัดจากระยะด้านในนะครับ ระยะอยู่ที่ 47 เซนติเมตรนะครับ สำหรับความสูงของช่องวางของวัดจากขอบในนะครับ อยู่ที่ 22 เซนครึ่งครับ จากความกว้างของช่องด้านข้างนะครับ ทีนี้เรามาดูความกว้างของช่องกลาง อยู่ที่ 49 เซนนะครับ ซึ่งระยะนี้จะวางเครื่องเสียงได้พอดีครับ เพราะว่าเครื่องเสียงโดยทั่วไปนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 47 เซนโดยประมาณนะครับสำหรับประตูของช่องด้านข้าง จะเป็นบานเปิดนะครับ ซึ่งดึงเปิดออกด้านข้าง ในส่วนของบานพับนะครับ จะเป็นแบบที่ใช้กับเฟอร์นิเจอร์ทั่วๆไป อีกข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบเดียวกันครับ ทีนี้มาดูชิ้นส่วนที่ติดพ่วงมาด้วยนะครับ ซึ่งส่วนนี้จะเป็นขาของชั้นวางนะครับ และอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันครับ ซึ่งจะเป็นน็อตที่สำหรับยึดขา จะมีมาให้ 8 ตัวด้วยกันนะครับ เพราะว่าขาแต่ละตัวจะใช้น็อตยึด 2 ตัวนะครับ แล้วก็น็อตแต่ละตัวนะครับ จะมีแหวนรองอยู่ 2 อัน แหวนตัวบนซึ่งจะเป็นแหวนตัวที่เล็กกว่านะครับ จะเป็นแหวนสปริง ส่วนแหวนอีกตัวนะครับ เป็นแหวนอีแปะซึ่งเป็นแหวนรองธรรมดานะครับ ความยาวของน็อตนะครับ อยู่ที่ 2 นิ้วครับ มาถึงการประกอบนะครับ เครื่องมือที่ขาดไม่ได้ ก็จะเป็นประแจ L ใช้ขนาด 4 มิลนะครับ ซึ่งจะมีแถมมาพร้อมกับชั้นวางอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะประกอบส่วนขานะครับ ก็ต้องเอาส่วนบนคว่ำลง แล้วก็เอาส่วนขาหงายขึ้นก่อนนะครับ ที่เห็นปิดทึบอยู่ อันนี้จะเป็นส่วนด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีรูวงกลมตรงกลางสำหรับลอดสายของเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ตรงส่วนที่เป็นแนวร่องตรงนี้นะครับ ที่เราจะต้องเสียบขาของชั้นวางเข้าไป หันรูน็อตส่วนขาเข้าด้านใน แล้วก็ดันลงเลยนะครับ แล้วก็ทำการยึดน็อตให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็ประกอบส่วนขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งประกอบได้ง่ายมาก ตรงส่วนนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อวางตั้งแบบปกติแล้ว จะมีช่องว่างข้างใต้ชั้นไปจนถึงพื้นของห้องนะครับ ระยะของช่องว่างจะอยู่ที่ 15 เซนครึ่งโดยประมาณนะครับ ก็เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ รูปทรงก็ถือว่าไม่เลวเลยนะครับ มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ในคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากก็อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ